ไกอาเพื่อสุขภาพ
กินอาหารเป็นยาอะไรที่ช่วยเรื่องโรคท้องผูก
มันก็จะมีรสพวก
รสเปรี้ยว
รสเปรี้ยว
ต้องเปรี้ยวแบบมีด่างเลยไม่ใช่เปรี้ยวแบบมีกรด
เปรี้ยวแบบมีด่างแล้วก็ต้นอันเนี้ยเนี่ยชุมเห็ดเทศเห็นไหมเห็นใบยื่นออกมาไหมนะ
ชุมเห็ดเทศ
ตรงราวไม้นะมะขาม
มะขามเปียกเนี่ยคือกินน้ำมะขามเปียกได้ มีน้ำมะขามเปียกมีส้มปล่อยส้มปล่อยนี่กินอะไรคะ
ส้มปล่อย ส้มปล่อยยอดมันไง
ยอดส้มปล่อย
คูนอย่างเงี้ยเคยเห็นคูนไหม
อะ
ต้นคูนอ่ะ
ต้นคูณน่ะหนูรู้จักแต่เอาส่วนไหนของต้นคูณมาใช้คะ
นี่ไงต้นคูณ
โอ้มันทั้งเนื้อในดอกมันก็ได้
เนื้อในฝักคูณอะนะคะ
ใช่
ฝักในของคูณกับดอกคูณเอามาทำอะไรกินคะ
ก็เอามาต้มมาอะไรกินเป็นยาเป็นขับถ่ายช่วยในการขับถ่าย
โอ้ แล้ว คูณนี่คือฝักข้างในกินไม่ได้กินสดก็คือมาต้ม
คูณใช่
ทำเหมือนน้ำมะพร้าวเปียกไหมคะข้างในเละๆงั้นนะ
เหมือนใช่
อ๋อ
เนื้อมันเหมือน
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นดอกก็คือเอามาต้ม
มาทำชา
ดอกมัน
มันกินกับน้ำพริกเลย
ได้กินเป็นน้ำพริกก็ได้
กินกับน้ำพริกได้แล้วก็ต้มเป็นน้ำชาได้
ได้
อืม
ปริมาณต้องเยอะไหมคะก็1 กรัม
พอดีพอดีอ่ะ
กำหนึ่ง
1 กรัมแล้วก็ผสมน้ำต้มน้ำร้อนเหมือน
อะไรเงี้ย
กับ
ที่พี่หนูนาทำ
สรีระเราขนาดไหนเราก็เอาประมาณนั้น
เอา1 กรัมไปก่อนแล้วดูว่าถ้าเกิดว่าเรายังท้องผูกต่อก็เพิ่มปริมาณเลยนะคะ
อืม อืมอืมอืม
พวกนี้จะไม่อันตรายเท่าไหร่
มันจะฤทธิ์ไม่แรง
แล้วจะเอาจากอื่นๆที่มีนอกจากมะขามเปียกมี
ใบมะขามใบส้มเสี้ยว
ใบมะขามใบส้มเสี้ยวเอามาทำอะไรกินนะคะ
เคยเห็น ใบส้มเสี้ยวไหมเอาใบมันนะกินสดเลย
เห็นไหมคะ
อย่างมะอึกอย่างนี้ก็ได้
มะอึกเอาผลมัน
เอาผลมันใช่ใช่
เอาลูกปวนมา กินสดแล้วก็มะอึกเอาผลมันไปทำอะไรคะ
ทำมากินกับน้ำพริกน้ำอะไรนี่ก็ได้
เยอะไหมคะ5 6 ผล7 ผลก็กินไป
ก็กินใช่
นี่ไงสมอไทยเหมือนที่เคี้ยวอยู่เมื่อกี้
สมอไทย
สมอไทย
กินเป็นผักเนี่ยเป็นยาปรับธาตุด้วย
ยาจริงๆสมอไทยมันก็ขื่นนะ
เปรี้ยว
มันขื่นมันเปรี้ยวมันฝาดมันขม
มันฝาดใช่มันมีทุกรสมันก็เลยคุมธาตุทั้งสี่ได้
ใช่เมื่อกี้พระอาจารย์บอกเนี่ยเป็นราชาแห่งแบบ
ใช่
ยาเนี่ยก็เพราะรสชาติมันเยอะที่สุดยิ่งน้ำ
อืม
ทีนี้มันก็จะมีพวกช่วยในการให้หล่อลื่นอย่างพวกกระเจี๊ยบ
พริกไป อันนี้คือทำให้ถ่ายคล่อง
ถ่ายคล่องใช่เจี๊ยบพวกมีกากใย
กระเจี๊ยบเขียวแล้วก็เจี๊ยบแดงค่ะ
กระเจี๊ยบเขียวที่เป็นฝักเขียวอ่ะ
กินสด
อันนี้ก็ช่วยให้ขับถ่ายดี
นึ่งก็ได้กินสดก็ได้
เยอะไหมคะ
กินเยอะดีไม่เป็นไร
อ๋อกระเจี๊ยบเขียวกินเยอะไม่เท่าไหร่ก็ได้
ใช่ ใช่
หนูรู้ว่ากระเจี๊ยบเขียวดีต่อการขับถ่ายหนูทำไงไหมคะหนูกินไม่ได้หนูก็เลยไปปั่นเลย <laughs>
ปั่นก็ได้
พอต้องการแบบว่าไม่อยากรับรู้รสมันโดยตรง
คือทำยังไงใช่ ทำยังไงก็ได้ใช่ให้เรากินได้อ่ะ
แต่จริงๆมันช่วยเยอะจริงๆค่ะ
กินทั้งใบมันก็ได้ฝักมันก็กินดีเนี่ย
ฝักมะเจี๊ยบนะคะกระเจี๊ยบเขียว ก็กินยิ่งเยอะยิ่งดีแล้วมีอะไรอีกคะที่ช่วยหล่อลื่น
ไกอาเพื่อสุขภาพ